นะครับ ผมนายจิรัตน์ ทำนาค สาขาช่างกำลัง ผมจะนำเสนอ เรื่อง การคำนวณหาค่าต่างๆของ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบคอมปาวด์นะครับ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ ไก่นะครับ EG เท่ากับ VT บวก IA RA บวก IA RA เท่ากับ 200 บวกวงเล็บเปิด 25.5 คูณ 0.5 วงเล็บปิด บวก 25.5 คูณ 0.2 นะครับ เท่ากับ 200 บวก 12.75 บวก 5.1 นะครับ เท่ากับ 217.85 โวลต์นะครับ คำตอบของข้อไก่ครับแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่อาร์เมเจอร์มีค่าเท่ากับ 217.85 โวลต์นะครับ จุด85 โวลต์นะครับ ต่อไปของข้อขอไข่นะครับ EF PF เท่ากับ IF ยกกำลังสอง RF เท่ากับ วงเล็บเปิด 0.5 วงเล็บปิดยกกำลังสอง คูณด้วย 400 PF เท่ากับ I A ยกกำลังสอง RA เท่ากับ วงเล็บเปิด 25.5 วงเล็บปิดยกกำลังสองคูณ 0.2 เท่ากับ 130.05 วัตต์นะครับ PA เท่ากับ IA ยกกำลังสอง RA เท่ากับวงเล็บเปิด 25.5 วงเล็บปิดยกกำลังสองคูณ 0.5 เท่ากับ 325.125 วัตต์ PC เท่ากับ PA บวก PF บวก PS เท่ากับ 325.125 บวก 100 บวก
เดี๋ยวจะทำบ้าง
130.5 เท่ากับ 555.175 วัตต์ นะครับ โจทย์กำหนดให้ P โรตารี่ เท่ากับ 32 วัตต์ และ PH บวก E เท่ากับ 180 วัตต์ P loss เท่ากับ PC บวก P โรตารี่บวก PH บวก E เท่ากับ 555.175 บวก 32 จุด บวก 32 บวก 180 เท่ากับ 767.
175 วัตต์นะครับคำตอบของหัวข้อขอไข่นะครับ กำลังไฟฟ้าสูญเสียทั้งหมดมีค่าเท่ากับ 767.175 วัตต์นะครับ ไปหัวข้อของคอควายนะครับ เอต้าเท่ากับ P out ส่วน P in คูณ100เท่ากับ P out ส่วน P out บวก P loss คูณ100เท่ากับ 5,000 ส่วนด้วย 5,000 บวก 767.175 เท่ากับ 86.697% นะครับคำตอบของข้อควายนะครับ ประสิทธิภาพของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ 86.697% นะครับ
อ่ะ
ตัวอย่างที่2นะครับ หัวข้อกอไก่นะครับ P out เท่ากับ P T I L นะครับ เท่ากับ 128คูณ8เท่ากับ 1,000 วัตต์ เอต้าเท่ากับ P out ส่วน P in คูณ100เท่ากับ 76.92% นะครับคำตอบข้อกอไก่นะครับ ประสิทธิภาพของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ 76.92% นะครับต่อไปของข้อขอไข่โจทย์กำหนด PF เท่ากับ 32 วัตต์และ 125 โวลต์ IA เท่ากับ IF บวก IL เท่ากับ 32 ส่วน 125 บวก 8 เท่ากับ 8.2 แอมป์นะครับ คำตอบของข้อขอไข่นะครับกระแสไฟฟ้าที่อาร์เมเจอร์เท่ากับ 8.2 แอมป์นะครับ ต่อไปของข้อคอควายโจทย์กำหนดให้ PA บวก PS เท่ากับ 120 วัตต์ แต่ P loss เท่ากับ P in ลบ P out เท่ากับ 1,300 ลบ 1,000 เท่ากับ 300 วัตต์ P loss เท่ากับ PF บวก วงเล็บเปิด PA บวก PS วงเล็บปิดบวก P loss P rotary บวก PH บวก E P rotary เท่ากับ P loss ลบ PF ลบ วงเล็บปิดวงเล็บเปิด PA ลบ PS วงเล็บปิดเท่าลบ P PS บวก E เท่ากับ 300 ลบ 32 ลบ 120 ลบ 30 เท่ากับ 118 วัตต์นะครับ คำตอบของข้อคอควายนะครับกำลังไฟฟ้าสูญเสียในการหมุน มีค่าเท่ากับ 118 วัตต์นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับขอบคุณครับ